สวัสดีครับ เข้ามาทักทายนะเม้นได้ไม่ได้บอกผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เม้นได้ไม่ได้บอกทีนะครับ เพิ่งเพิ่งเพิ่งไลฟ์เองพี่ <laughs> เพิ่งไลฟ์นะ น้องเบาไฟก่อน เพิ่งห้าคนเองพี่ ยังไม่ได้แชร์เพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มไลฟ์ เดี๋ยวน้องแชร์ไปหน้าเฟซแป๊บ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เมนทักทายกันได้นะครับ มีครับ มีแจกปลาพี่ มีแจกท้ายคลิปนะ น้อยพี่ ช่องผมคนติดตามน้อย ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับพี่ฟิล์ม ไลค์แล้วแชร์แล้วขอบคุณครับพี่
ถูกปะ
ให้มันใส่กับแกมนะ สวัสดีคนดูทั้งสิบคนด้วยนะครับ
ไปพักเพื่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับท้ายคลิปแจกแจกคนแชร์นะครับ สวัสดีครับพี่ พี่เฟรมดูตัวหลังเลยมีคนมีพี่คนนั้นส่งมาให้ทำ Half Galaxy Copper นี่เอามาเอามาเอามาล่อก่อนนะครับ ตาเบื้องหนึ่งยังไม่ได้นี่เลย เออ เดี๋ยวสักสิบห้าคนเดี๋ยวผมจะเปิดประมูลให้นะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวปลาจะพองพองซะเหนื่อยก่อน
อ่ะทำนะ
ให้ดีโอ๊ตบ้าดับไฟดับหมดแล้ว ค่าส่งแปดสิบบาทตลอดไลฟ์พี่ได้กี่ตัวก็คิดแค่แปดสิบครับ มึงเสียบปลั๊กบนเลย
นะ
เนี่ยปลั๊กเนี่ย
เนี่ยนะ
เออ
ทำไม
ไปจับขยับไปไม่ได้เลยจับ
เดี๋ยวนีโม่นีโม่กาแล็กซี่ตัวหน้านี่ชนะ เอ้ยคนชนะได้ตัวเมียด้วยนะผมพวกนีโม่พวกกาแล็กซี่นี่ผมแถมตัวเมียให้นะ แต่บอกก่อนนะครับ ตัวเมียที่แถมกับตัวเมียที่เอาผมเอามาเปิดประมูลคนละเกรดกันนะครับ ขออีกสัก อีกสักสี่คนนี้ก็เปิดแล้วครับ ขออีกนิดนึง เอา เอาหยิบแก้วให้ออกด้วยนะ
อ้าว
ขนาดนี้
เหรอ
เออ
หลายบอกเลย
ขออีกนิดนึงครับ
อะไรนะโกนหัวเหรอพี่อ๋อ
โรบอคอป ไอ้ ไอ้อะไรนะไม่ต้องยก
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ค่าส่งแปดสิบบาทตลอดไลฟ์เลยไม่ว่าได้กี่ตัวนะ เนี่ยเอาโซดาเดี๋ยวรอกับแกมัน
ตอบอะไรกันอ่ะ
ไหลเว้ย
กินเลยนะกูก็กินอยู่
ไอ้ฟุกอะเจอกับแกม
อืมไป เด็ดอะไรอยู่ไม่รู้
พวกนอนขังวะ
ครับพี่
วันนั้นใช่นอนบอกวันนั้นนั่งพกตับซักเลยอะ
เนี่ยรถ
เออสีอะไรสีแดง
กำลังลอกเลย
อืมอืม
เรื่องแม่งดีดออกมาเลยเห็นปะ
เออสีเหลืองเริ่มชัดแล้ววะ
ดีดช้า
โอ้แม่งโอ้โหเมื่อคืนแม่งเพ้อไอ้เหี้ยหลับหลับอยู่ใช่ปะ เพ้อไปเกาสะดุ้ง
ตรงนี้
เออ
จะทำแค่ไงเอาบริการ
แบบ
ลูกพีกูดิ
อ่า นี่ติดตามอาการไลฟ์สดไปเลยนะ
คือคนไปหาโกโก้
พวกนี้เขาหักข้าวโพดเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
ฮะเออเมื่อวานเขามาหาที่เขา ว่าจะไปขอ ไปขอซื้อเปลือกเขาให้งัวให้หน่อย
เออโง่มันมีป่ะ
ฮะ
โง่มันมีอ่ะ
เอาไปเบิร์ดอะ
อืม
มีมี
แต่มันจะ
มีตั้งกี่ตัว
แต่ไม่
เฮ้ยตอนนั้นเขาเขาเคยขายอยู่เขาว่าเขาขายโลละบาทมั้ง เปลือกมันอย่างเดียว คุณบอกใช้ทอดของเครื่องเลยเหรอ
โอ้ตอนนั้นบ้าพับจีอะ
โหไม่ธรรมดานะ
ไอ้ที่พับจีอยู่พังนะมันพับจีเล่นมันใช้แบตโคตรเปลืองมากแบต แบตมันสามสี่พันหมดตอนนั้นมันไม่บ้าได้ไงซื้อไม่ต้องเลย อ้าวเห็นโอ้โหบ้า
สุดเลยพี่น้อย
ดูในลาซาด้านะสั่งสั่งผิดมันส่งมาให้ต้องเครื่อง
คนจริง
มันเรียกนี้หมื่นต้องหมื่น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 ต้องเท่าไหร่ไม่รู้อะมันเรากดผิดอะมันบอกว่าเรากดสั่งต้อง
ใครอยู่มั้งครับเนี่ย ไม่ได้ลงคลิปในช่องเลยนะพักนี้นะ
ลาซาด้าหมื่นต้องฮะสั่งมาเครื่องกี่เครื่องครับต้องเครื่องไอ้เราก็คิดว่าเครื่องเดียวหมื่นต้องก็ดูมันเท่าไหร่
หรือไปไลฟ์ในเฟซดีวะเนี่ย
มันห้าพันหกร้อยห้าสิบ
เงียบเหงาแท้
กดเพลินนะต้องเครื่อง
เออมันบอกว่าสั่งมาต้องเครื่องก็เลยบอกว่าผมเอาเครื่องเดียวครับถ้าไม่งั้นผมก็ไม่เอาแล้วก็พูดก็เลยเอาเครื่องเดียวเลยเครื่องตีกลับมา เรียกว่าหมื่นต้องกับตังค์ผมไปแค่หกพันเนี่ย ไม่ได้ตังค์เนี่ย สั่ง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 ในในในลาซาด้า
เครื่องนี้จะเจ๊นันลาซาด้า
นี่
เออนู่นแหละ
ลองดาวไม่มีพี่ยัง
เนี่ย
เร็วมี
ไม่โตพี่
เร็วมีนะมีผมซื้อ
เพิ่งเริ่มลอกกันเอง
ทีแรกก็ไม่กล้าสั่งกลัว
เดอะบีทนะ
เราก็ไปดูในรีวิวอ่ะคนก็สั่งกันเยอะเราบอกว่ามันเล่นเล่นเล่นดีเราก็เลย ลองสั่งดูลงโปรห้าร้อยบาทห้า
ไม่ว่าได้กี่ตัวก็ค่าส่งแค่แปดสิบ
ห้าพันห้าร้อย
ห้าพัน
นะครับ
ห้าพันห้าร้อยตีว่าหกพัน
เออ
เราก็เลยสั่งมาที่นี่มันก็ใช้ดีใช้ดีอ่ะ ในลาซาด้าบางทีมันต้องดูดูถ้าเราจะซื้อให้เราก็ต้องดูเหมือนกันว่ารีวิวมันดีดีบางทีมันรับไว้โฟนอะไรมามันเป็น
อืม
บางทีมันเป็น
เรื่องจริง
คือมันจะทำแบบต้องเอาต้องเสื้อทำมันมันต้องแบบว่านั่ง ตอนในเกมพับจีโอ้โหว้ากันเล่นไปเล่นมาเอาคิดดูทุกวันอย่างตึงมาก
<laughs> ใช้ได้สองเครื่องเลย
จัดครับ
ได้ไงนอนได้อะไรนะใส่
เดี๋ยวผมเปิดประมูลให้แป๊บหนึ่ง แป๊บนะแป๊บนะ
ใช่รู้ใช่รู้
สวัสดีครับพี่ <laughs> เดี๋ยวเปิดประมูลพังๆไปก่อนนะ จะใช้เวลาแค่ หนึ่งนาทีนะ หลุดหนึ่งนาทีก็คนได้ไปนะครับ จะจับใหม่จนฝ่าจะหลุดนะ แถมตัวเมียนะครับ นีโม่กาแล็กซี่ ชัดไหมครับ เปิดที่เก้าเก้าบิตลงท้ายด้วยศูนย์นะ ลองให้ดูปลาก่อน ปลาประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า นะครับ สวยแหละ ตะเกียบไม่มีแตกเลยนะครับ
เรา
อืม
เราลงไม่ได้นะ
หมี
ดีนะ
แถมตัวเมียนะครับ สีเต็มๆนะครับ ถ้าเกิดเงียบเหงาเดี๋ยวผมต้องลงของโหดแล้ว มีคนเล่นไหมไม่ถ้าเกิดไม่มีคนเล่นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัว <laughs> ขอบคุณครับพี่
ได้ยินนะ แต่ลำโพงบลูทูธ
ส่งฟ้า
ได้ยินได้ไงวะใช่บลูทูธ
อ่ะไม่มีนะ ไม่มีเดี๋ยวค่อยเปิดตอนคนมาใหม่
ที่ผ่านไปละ
ต้องพอ ยังเต็มอยู่
แล้วสั่ง
มันยังเต็มอยู่เลย ตัวหลังสวยจัง <laughs> สวยจริงพี่ เอามาไว้หลังเนี่ยเพื่อจะดูเลยนะ นี่ นีโม่ copper นะครับ สีเต็มๆนะ ไม่รู้พองก่อนนะ ผมมี
นอนรอไม่มีหรอ ไม่ได้ไม่ได้คนนะ
คือ อืม เออไม่พองเดี๋ยวผม ต้องยกอีกแล้วมั้งยี่ผาย
แล้วก็มัน มันกลัวมันที่ว่ามันเป็นยังไงเป็นยังไง
อืม
คนที่เข้ามาไม่ใช่ว่าเออทักทายกันนะไม่ใช่เอามาแค่ประมูลอย่างเดียวก็พูดคุยกันได้นะครับ
มาไม่ไม่ หาคนเยอะ
อ๋อ
ของไม่เอ่ย
แล้วมาฮาโลไฟ
ไม่เดินทางกันเนาะแต่วันนั้นเนี่ยไอ้ที่วันที่ไปกินนั้นเป็นดาวเบส
อืม
มีติดตามใช่ไหมมีใช่ไหม ข้างเลย ไอ้ที่ไอ้วัน
เปิดแฟลชฮะ
ตลาดนู้นตลาดกูเริ่มมา
เออ
วันเดียวแล้วก็ ไปกินน้ำเย็น มาเรียนกันนะที่ก็คือน้อยที่สุด
ที่ว่าที่ว่าโดมพังแล้วนะ
นี่ครับ
ไอ้จนลานข้างๆนั้น
นีโม่ Galaxy Copper นะ
นั่งวันวัน ที่เรื่องนี้นะ เป็นเขาไปปะ
โอ้ยไอ้นวลยังคลองกันละนั่น
เออ
นั่นหลายเพื่อนผมชื่อไอ้ก๊อต
เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องใส่ตัวเมียให้ด้วย
เออพวก
วันแรกนั่งวันแรกมันนอนที่ แค่ไป พอเลย ไปวันผู้นะไปวันอาทิตย์เอา
ก็วันเดียว ที่ หนาข้าวลงพัง พังแล้วไง
โอ้โหตอนแรก
เออ พังของจริง
ผมไม่รู้ว่า
ไม่รู้พองก่อนนะแต่ใส่ตัวเมียก่อน
เขาบอกว่าผมไม่รู้
ตัวเมียก็สีเต็มนะครับ
ก็ไม่คนตัด
อืม
มีนะ
เรื่อง
ตัวหลังก็มุกกระจุยกระจุยเลยสงสัยยับโรยๆอยู่ปลาเพิ่งถึงนะพี่
เราเที่ยวเรื่องอะไร มันจะมาไม่
เอามาโชว์ก่อนเอามาโชว์ก่อน
เกณฑ์คนรู้ ไปนั่งคุยมาเซล เอามาโทรมาห้อง
อืม
แต่พูด
นี่เป็นไง
เรื่องอะไร พูด
เฟี้ยวแล้วเห็นไหมอ่ะผมเปิดให้
นั่งไป
คู่นี้นะหลังไมค์มาโดนเป็นพันนะพี่ผมบอกเลย
คือ ขนาดนี้เรื่องรู้อยู่อยู่ไหน
นี่ ดูดูตัวผู้แล้วดูปลาใกล้ๆกันก่อนดีกว่า หลังไมค์มาพันแน่ๆพี่ นี่ดู นีโม่ Galaxy Copper นะครับ สาย crop ถ้าเกิดแบบเอามาเอามานั่งถ่ายเออเอามาไลฟ์สดเนี่ยจบเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปแล้วสี crop ไม่ดีดนะมันจะออกขาวๆนะเห็นไหม มาเดี๋ยวผมเปิดประมูลให้เลย แต่ตัวหลังจี๊ดจริงว่ะพี่ดูดิ <laughs> อ่าในงานคู่เลยคู่นี้เลยนะครับ จบเท่าไหร่ช่างช่างมันนะครับ คนน้อยน้องขอเปิดสูงหน่อยนะ เปิดที่ร้อยเก้าเก้าบิตลงท้ายด้วยศูนย์ครับ Nemo Galaxy Copper นะคู่นี้ ค่าส่งแปดสิบตลอดไลฟ์เลยพี่ มันชาเลยวะ
ที่ขึ้นที่เยอะ
อ่
รู้นะตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ไม่รู้
ดูไม่เป็นหรอกกูรู้ งานคู่นะพี่ เฮ้ยวันนี้มันเงียบๆวะเนี่ย
ไม่กรีตราดเลย
อืม ไปไหนกันหมดกลางเดือนนะ กูว่ากูกูว่ากูต้องไปไลฟ์ในเฟซแล้วแหละ
งามหมู
ยังไงแล้วเนี่ย
ไลฟ์ใน YouTube
นั่นเฟซตอนนั้นเห็นในนั้นมันลงลงค่ายงัวพี่มันยังโดนเลย
โดนโดนหมดแหละในเฟซอะ
โดนบอกอะ
เออ คุณละเมิดสิทธิ์ <laughs> ค่ายงัว
เฮ้ยแต่จริงผมว่าพูดเหมือนลงค่ายหัวบอกเป็นตัวเลขก็ไม่ได้
ไม่มีคนเล่นจริงเหรอพี่
แต่ คนลงเนี่ยห้าสี่ห้าสามต้องบอกเขานะโอ้โห
ส่วนมากเขาจะพิมพ์เป็นตัวหนังสือ
เออ
ย่อ
นี่นะเปิดที่ร้อยเก้าเก้านะคู่นี้นะครับ Nemo Galaxy Copper นะ
จริงเหรอมันน่าจะขาย จะจะขายมันมีคนเราก็จะขายเขาดีนะแต่ถ้าราคาเนี่ยแต่ว่าคนมันก็ไม่รู้นะมันไม่บอกราคามันเลยไม่กลัวเออ
ๆอันนั้นทางทางแชทเนาะ
เออถ้าแขกถ้าแขกก็ไม่เป็นก็เรียกก็รู้รู้ราคา
คุณนี่นะแต่มาเจอราคาแต่เราเราชอบคนเนี้ย ก็ผมดูใช่ไหม
ก็
ถ้าผมดูในเฟซ
แม่
ที่ว่ามันลงค่ายงัวในกลุ่ม แต่เราเห็นตัวนี้มันสวยใช่ไหมไอ้เราก็จะซื้อ
ก็ถูก
เรียกถึงราคาเลยไม่เสียเวลาไปทัก
เงียบเหงาแท้
inbox
ทักแชททักแชททักแชท
เพื่อเราทักแชทมันก็เหมือนเราจะซื้อแหละ
เราก็ต้องไปนั่งคุยนั่งอะไรไปท่ามเติมคนมาท่ามทำทุกอย่างพอบางทีมันเจอ
ในเฟซมันลงราคาขายไม่ได้มันห้ามค้าขายสัตว์
เออ
วุ่นวาย
อืม แก งอเลยตัวขึ้นปีนี้
จริงดิ เงียบขนาดนี้เลยเหรอสิบสี่คน
ตอนนี้เขามันมันสถานการณ์การโลกกันนะโลกทำอย่างนี้
อืม แต่มันงัวมันข้ามจังหวัดไปแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่เปิดเลยใช่มันปิดอยู่ใครไปตีเกอร์ส่งพวกเล่นเลย สบายกระเป๋าสบายกระเป๋าปุ๊บ
ผมผมกะว่าจะห้าสุดแค่
เอาเอางี้ดีกว่าพี่พี่อยากเล่นปลาอะไรกันดีกว่า
พา ฝาก เขา
ไม่เปิดให้ถูก
พาไปจังหวัดราชบุรีมันเข่งแล้ว
ขนาดคู่นี้ร้อยเก้าเก้ายังไม่ใส่แค่ใจเลยอ่ะ
เออ เพื่อต่างจังหวัดอืมจริง
เป็นแค่เหมือนบ้านแบบว่าแต่บ้านเราไม่มีจะซื้อจะซื้อแค่เล่นคนนะ
อืม
ในยูทูบนะยูทูบไม่มีแต่ถ้าในเพจโอ้คนแหละ
เงียบจริงเลยใช่ไหม
มีคนเล่นหรือเปล่ายูทูบ
อย่างเงียบ เงียบจัด สวัสดีสิบหกคนดูด้วยครับ คู่นี้เปิดที่ร้อยเก้าเก้านะครับ บิดลงท้ายด้วยศูนย์นะคะส่งแปดสิบบาทตลอดไลฟ์นะพี่ โอ้ยมันพองจนมันเลิกพองแล้วพี่ <laughs> มันเปิดให้ดู เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆพี่ นี่ นิโมนิโม copper นะพี่ มีครับมีครับ เดี๋ยวปลาดำขึ้นให้นะ นี่นิโม copper นะครับ ตะเกียบไม่แตกนะครับ ผมให้มันพองจนนั่นแล้วเดี๋ยว อ่าโอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนปลาให้อย่างนั้นอ่ะ
ได้แหละ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนปลาให้ดีกว่า
ไม่มีคนเล่นไงพี่
อืมอยากได้ปลาดำ
ปลาดำปาร์ตี้แมวไม่ได้ปลาดำ
กูตักออกก่อน
มีเปลือกบอกว่าผม
ต้องแง่ค่ะ
มีเปลือกเปลือกโพสเปลือกที่เขาได้เก็บไว้ไหม
ไม่ได้
ไม่แน่ใจ
แล้วพวก
อยากได้ปลาดำ ดำจี๊ดๆเลยนะผมบอกเลย
ไม่ทำ
เดี๋ยวแถมตัวเมียด้วย
ใช่ เราใส่รถเอง
ไอ้ Black Star นะครับ ดาวกระจุยกระจุยเลย คนที่แชร์ผมจะแถมตัวเมียด้วยนะครับ จัดไปเปิดที่เก้าเก้าบิดลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ นี่เลย คนชงชงบ่อยแต่ว่า
ไม่เห็นยืนเห็นยืนมาแล้วชงนึกว่าเบิกอะ
กูวาง
อ๋อ
อีกสักพักก็เริ่มลิ้นพันละ
ไอเราก็นึกว่าเบิกไง
แล้วก็ส่งไปลิ้นลิ้นเริ่มพันพูดไม่ถูกแล้วนะ
โห โดนไปต้องแก้วเลยนะ
เดินนะนะพุ่งกันเลยไง พักนี้ก็ตำบนเก็บหมดแล้ว
เล่นกูล้วง
แก้วเนี่ยนั่นจริงนะทำไม่ไม่ไม่มีน้ำแข็ง
ตัวหลังยังเด่นเลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะตัวหลังนะ
ทำผม
แย่นะสมุด
กูก็แก้วแก้ว หมดแก้วนึง
เหมือน
แก้วแล้วตั้ง
ของเราแก้วของเราสามแก้ว สี่
สี่แก้ว
สี่แก้วนะเท่ากับมันน้อยแก้ว
ถ้าถ้ากระดกต้นเนี้ยมันดกทั้งที่
ไม่ต้องทำอะไร ว่ามา
ถึงนะ
ดูท่าไม่ถูกใจพี่ๆเลย อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจบไลฟ์แล้วเนี่ย <laughs>
ไป
ไม่เกี่ยวกับกูนะ เดี๋ยวทุกคนนะ
รถไอ้สุดทาง ที่จะซื้อเมื่อวันศุกร์
เอา เงียบจริงเว้ย
เก็บกี่วันครึ่งวัน
เออไม่มีนะมันเป็นเส้น
ครึ่งวัน
งั้นผมขอจบไลฟ์ก่อนดีกว่านะพี่นะ
รอบ เย็นด้วย
เงียบเง่าเว้ยเดี๋ยวเจอกันจริงเสาร์สิ้นเดือนนะพี่นะ เงียบไปสัตว์